ตื่นเช้ามามีนะคะมีแต่เมฆแต่หมอก มันฝน ฝนไม่ค่อยมี หมอกเยอะนะคะวันนี้ตอนเช้าๆเนาะบรรยากาศนะคะยาม ทางบ้าน วันนี้ยังเช้าอยู่ฝนก็ตกอยู่เนาะค่ะแต่ตกไม่แรง อยู่บนป่าบนเขาเมื่อวานเนาะฝนตกแรงนะ จะมาทำบุญ รอใส่บาตรนะคะวันนี้เป็นวันพระนะคะเป็นวันพระนะคะรอใส่บาตรอีกแล้วนะ หมอกนะคะเมฆหมอกควันเต็ม มารอใส่บาตรกันค่ะ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านนะคะวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนึกว่าเนาะนึกว่าฝนจะตกแรงนะคะแต่ตกบนเขานะคะที่ ไปนะคะ ภาวนา จำศีลฝนก็ตกเมื่อวาน ตกแรงว่าจะกลับมาไม่ได้เนาะแต่ก็มาได้อยู่นะคะ โอ้ผักตำลึงผัก นี่จะเป็นใบมะรุมเนาะที่เรา ปลูกเอาไว้นะคะกินกัน วันนี้วันพระนะคะเดี๋ยวเราก็จะ มารอใส่บาตรแล้วก็เนาะบางคนบางท่านก็จะลงไปทางวัดนะคะ พระยังไม่มานะ พระ พระวัดบ้านคงไม่มานะคะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวัด วันศีล เป็นวันศีลนะคะคงจะไม่มาเดี๋ยวเราก็จะลงไป ทางวัด <laughs> ไม่ได้นะคะ ทำบุญใส่บาตรกันแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวพระก็มาแล้วนะคะ เอฟ ซี เราก็ทำบุญไปเรื่อยๆนะคะพระมาแล้ว พระกำลังมาจากไกลๆโน่น เพราะว่าเป็น วันพระนะคะวันนี้จะมีพระ วัดป่านะคะวัดบ้าน วัดบ้านยังไม่เห็น โอ้ลืมไปนะคะวันนี้เป็นวันพระนะคะวันพระก็ต้องลงไปใส่ ที่วัดบ้านกกตูมนะคะ เพราะว่าวันพระนะคะพระจะไม่ได้ขึ้นมาบิณฑบาต แต่พระวัดวัดป่ามา วัดป่ามา เราไปรอใส่บาตรก่อนนะคะ เอฟ ซี อันนี้ขาตั้งกล้องก็ไม่มี หาไม่เจอไม่ทันนะ ได้อะไรลงทางวัดอ๋อวันนี้นะคะวัดป่าก็จะลงไปแล้ว เราก็จะไปทำบุญ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวัดป่าภูไม้ฮาวตอนนี้ก็จะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ วันนี้วันพระนะคะเราก็มาทำบุญที่วัดกันอีกแล้วนะ ไปทำบุญวัดป่าวันนี้ก็มาทำบุญวัดบ้านนะคะ มาถึงบ้านถึงวัดถึงโบสถ์แล้วนะคะวันนี้ก็มาทำบุญกัน ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี เรามานะคะ มันไม่สบายจิตสบายใจเนาะถ้าอยู่ที่ไหนทำสบายใจก็ มาทำบุญที่วัดกันนะคะวันนี้คนเยอะญาติโยมก็เยอะนะคะวันพระ ญาติโยมมาทำบุญเยอะมากเลย
เขา
<laughs> เราเราไม่ได้มาค่ะ
อันนี้เฮ้ย
จักมือนี้เพื่อนนะมามัน
ตัวนี้นะ
ทำบุญที่วัดกันนะคะวันนี้มันเป็นวันพระเนาะวันพระก็จะมาทำบุญที่วัดนะคะ กับข้าวกับปลาจะเตรียมมาเรียบร้อย ก็มีแม่พี่นะคะน้องตอยก็มาทำบุญนะคะเพราะว่าบวชน้องปียังไม่ นะมาทำบุญกัน ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ กับข้าวกับปลาก็มีกันเยอะนะ อืม
เอามาไม่จับ อ่ะยกเสื้อนี่ยกเสื้อกระโตกนี่ ไม่ไม่จานเท่านั้น จะอ่านแล้วจะซ้อนกับคุณน่ะ ได้สอง มีอาชีพบ่เหรอ นี่พอแล้วสอง
อืม ก็เร็วนะคะ
เออ มาวาดนี่บอกเออ
ไม่ได้คนหึนเนี่ยนะคนหึนกับอยู่พูนอีอันนี้ คนไม่ได้คูแม่กี่ผัด ลงมาทำบุญที่วัดกันนะคะ ก็มาแล้วนะคะ ไม่ได้ถุงนะ สำหรับพาข้าวนะคะ เยอะนะ
เอาเขาเด้เขาเอ็ด
แต่ว่าเป็นถ้าวันพระนะคะ ก็นะคะลงมา
นี่นะนี่เขากระปะไว้นี่อยู่
ทำบุญที่วัดกัน
เฮ้ยเอาอีจานมาให้เขาอีเนี่ยอันนึงสอง
นี่ก็จะมีนะคะทุกคน แต่สำหรับพาข้าวก็เยอะนะ
บอก เห็นแต่กระโต ยกกระโตกก็บอกเพชรเดี๋ยวจาน
นี่จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเราก็รอใส่บาตรนะคะ วันนี้วันพระนะคะก็มีญาติโยมมาเยอะ มาทำบุญนะคะชาวพุทธนะคะทำบุญเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
กับแก้วได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ